สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลงเกม PES ครับ สองพันสิบห้า นะครับ มาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ไม่ต้องรูทก็ได้ครับ ก็ลงได้ นี่ครับ ดูไฟล์นะครับ นี่ของผมลบทิ้งไปแล้ว ถ้าใคร เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ นะครับผม เดี๋ยวไปโหลดลิงก์ก็แค่แตกไฟล์ครับ ไว้ใน โอ บี บี นะครับ นี่ครับ ดัต Android โอ บี บี อันไหนเอ่ย ไม่ครับ ขอดูกันนะครับ อันไหนวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ อยู่ในนี้ ในตัวเครื่องครับ ขอไปครับ นี่ครับ ใน โอ บี บี นะครับ เปสนี่มันจะขึ้น เนี่ย อะไรเนี้ยมาไว้ใน โอ บี บี ครับ แต่มันจะขึ้น สองพันสิบสอง แต่จริงๆแล้วเป็น สองพันสิบห้า นะครับ แค่ภายในคล้าย สองพันสิบสอง นะครับ แต่มีตัวใหม่มาเต็มเลยครับ นี่ครับ สมมติเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมี เอ พี เค ให้ติดตั้งนะครับ นี่ผมจะเข้าให้ดูนะครับ เปส สองพันสิบห้า นะครับ นะครับ แต่ภายในมันจะเป็น สองพันสิบสอง แค่รูปนี้ครับ แต่ข้างในเป็น สองพันสิบห้า นะครับ ดูได้ครับ นี่ครับ จะมีสโมสรมาใหม่เต็มเลยครับ นี่ครับ มีใหม่เลยครับผม นี่ครับ มี เอ อาร์ ซี เอส นี่ มาใหม่เต็มเลย นี่ครับ พวกเนย์ม่าก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ มีเพลงเต็มครับ มีเยอะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ เราก็ บาร์เซโลนา นี่มีมาใหม่เยอะแยะเลยครับ นะครับภาพตั้งแต่สองพันสิบสองมานะครับ เอามาดัดแปลงใหม่ครับ นี่ครับ โหหรูเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะครับติดต่อสอบถามได้ครับจะเดี๋ยวให้ลิงก์ข้างล่างครับ นี่ครับ ดูตัวครับนี่ครับมาใหม่เต็มเลยครับโอ้โหสุดยอด โคตรเทพ ครับสวยดีครับ ลองดู เดี๋ยวมีเกมใหม่ๆมารีวิวรีวิวให้ดูเต็มเลยครับ นี่ลองเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปดับไป เพราะผมไม่ได้โหลดตัวใหม่มา โหลดตัวบันทึกหน้าจอมาเยอะครับ ขออภัยครับ เพราะว่ามันบันทึกได้แค่สองนาทีฝ่านะครับ ถ้าจะยังไงเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลองดูครับ เล่นได้มันสุใจเร้าใจเลยครับ โอ้ช้ามากเลยครับ นี่ครับสวยครับสวยครับ
It's John Champion here at the microphone, and alongside me we have a top football analyst in Jim Beglin.
นี่ต่อไปนะครับ ไม่เสร็จเลย ครับ นี่เลย แล้วก็กดเลย
Thanks, John. Hello, everyone. What an atmosphere we've got in this stadium today. It's all very, very exciting.
เยอะดีครับ
So let's get down to business.
แต่คลิปนี้หน่อยนะครับเพราะอัดคลิปอยู่นะครับขออภัยด้วย แค่นี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้นะครับผม